เมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆปะ
ดู ไม่เห็นไม่เห็นรอได้
นั่นน่ะนั่นน่ะ อะไรลงอะไรลง
ใครใครรอด้วย
ลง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 ผมโดนอะไรไม่รู้ ผมไม่อยู่แล้ว
อ๋อต้องมีคนสร้างล็อบบี้ก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ อ่ะเกมใหม่
ตอนนี้อยู่ในเกม Ghost Watcher นะอ่าตอนนี้เราอยู่ในล็อบบี้กับพี่ไกด์แล้ว
เราทำใจกันแป๊บหนึ่ง
เราเอาแค่
มันมีปกติ
ยากปกติ
เออ
นี่คือเปิดซิงเลยนะ
เออวันนี้เปิดซิงมากเลยพี่บอกว่า
เปิดซิงเลย อ่า
วันนี้อยากกดดาว
ถ้ามันค้างหรือเกมกระตุกอะไรยังไงขออภัยนะมีไอ้นี่ด้วยนะมี quest ให้ด้วยเปิดก๊อกทั้งหมดในบ้านได้ห้าสิบเหรียญ เฮ้ยงานง่ายวะ
จะเดินทั่วบ้านหรือเปล่า
เฮ้ยมันเฮ้ยมันให้มันให้แพงจังวะห้าสิบเหรียญเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยเราสองคนจะเดินทั่วบ้านหรือเปล่า
ไป
หยุดกดดูครับหยุดกดดูตอนนี้อย่าเพิ่งกดส่งดาวอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้น
โอ้บ้าน เออ อย่าเพิ่งอะไรทั้งนั้นนะกำลังตื่นเต้นเดี๋ยวโอ้โหไม่อยากเอาหน้าจิ้มจอใกล้ๆว่ะแม่งเสียว
จิ้มโจลุงเปิดบ้าน
เอาไอ้เหี้ยแล้วกูจะเปิดประตูยังไงเนี่ย
กดอีกดอีอ๋อ
อ๋อกด อีเหรอโอ้
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ลุงถอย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 
สัตว์ กูอยากจะด่าเดี๋ยวนะ
อุ้ย
อุ้ยอะไร
อุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่อะไร
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เกี่ยวกับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กระจกมั้ง อะไรแตกอ่ะไม่รู้ผมไม่รู้
อะไรฮะ เฮ้ยตื่นเต้นเลยนี่ขนลุกจริงๆเนี่ย
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งยี่ไปเลย
ขนลุกจริงเนี่ย
ลุงรอผมด้วย
นี่หมดปกติเนี่ยเดี๋ยวนะอ่าหาห้องน้ำก่อนภารกิจภารกิจแรกก่อนกูไปห้องน้ำก่อนกูไม่ดูหาอะไรแล้วเนี่ย
เออเสียงบันไดแม่งคนดังเลยลุง
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวจะเพิ่งเดี๋ยวโอ้โหเปิดประตูเปิดประตู
เอ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆปะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นรอได้
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เชี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอะไรยิงได้วะ
เอ้ยขนลุก
thermo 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 ยี่สิบสี่องศาไอ้เหี้ย
อะไรลงอะไรลงไอ้ลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ไอ้ลงลงลงไปไหนอะลงลง
โอ้ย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 
ลงลงอยู่แถวไหนลุงโดนหิ้วไปไหนอะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เชี่ยเสียงดังโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครเห็นเห็นขา
ข้าใคร
ขา ขาผีไอ้โอ้ยเหี้ยพม่ากูตกใจหรือว่าขาพี่ ไอ้เหี้ย
อุ้ยลุงลุง อี เอ็ม เอฟ ขึ้นสองขึ้นสอง
อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ ลุงเสียงอะไรชึ้งดังชึ้งเลย
มีอะไรกระจกวิญญาณเหรอ อะไรวะเสียงอะไรวะ
อุ้ย ลุงผมเก็บมาแล้วอ่ะผมเก็บมาแล้วกดย้อนไงอ่ะ
โอ้ติดลบติดลบสิบห้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งตกใจเฮ้ยมีน้ำหยดหิงเมื่อกี้ลบลบอยู่แล้วทำไมยี่สิบองศาไม่ถึงนะ
อุ้ย อย่ากดตุงอย่ากดส่งดาว
ไอ้เครื่องนี้อะไรเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์
โอเคผมเปิดน้ำนะผมผมเปิดน้ำผมเปิดน้ำสงบใจกันก่อน
ไอ้เหี้ยตกนะตก โอ้โห ไอ้เหี้ยอุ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 ้ยสั่นอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผีผีเพิ่งหลอกไปอะไรอ่ะใจเย็นเปิดน้ำมันบอกเปิดน้ำทั้งบ้านใช่ไหม
เปิดน้ำ เออลุงภาพสั่นภาพสั่น
อ่า เอ้ยเหี้ยสั่นอีกแล้วไอ้ไก่ไก่ไฟกูเปิดยังไง
กดกดสกอร์สกอร์สกอร์
ผมไม่รู้นะผมผมเอาห้าสิบเหรียญอย่างเดียวพอแล้วผมออกเลยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรลอยข้างหน้า
แคมดาวแคมดาวแคมดาว ลูกอยู่ไหนอะลูกอยู่ไหนอะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยสั่นอีกแล้ว
เมื่อกี้ขึ้นสองขึ้นสอง
หาห้องน้ำหาห้องน้ำ
ผมจะไป
เอ่อผีจ๋าผีพึ่งนะเปิดเปิดน้ำก่อนห้าสิบเหรียญห้าสิบเหรียญท่องไว้เพื่อห้าสิบเหรียญห้าสิบเหรียญห้าสิบเหรียญ
ห้าสิบเหรียญ ห้าสิบเหรียญเฮ้ยลุง
ไอ้อะไรตกใจโอ้โห
โอ้โห
อะไรเนี่ย
อภินิหารอภินิหารในบ้าน
เอ่อติดลบไหมยี่สิบห้าเมื่อกี้ติดลบสิบเก้าอะไรเนี่ยห้องเฮ้ยมีควันอีกแล้วอะไรวะ
ห้อง ห้องเสื้อห้องเสื้ออะไรอะ
ตุ๊กตาหมีหมีควันควันขึ้น
ตุ๊กตา เออผมลุงเปิดน้ำ
เปิดน้ำเปิดน้ำเปิดน้ำเปิดทั้งบ้านทั้งบ้านมีอีกกี่อันวะไอ้เหี้ยสั่นอีกแล้วหน้าสั่น
อุ้ยลุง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  เปิดไฟฉายเปิดไฟบ้าน
อุ้ย
ไม่ <laughs> กูไม่รู้เรื่องแล้วตอน
โอ้ยเดี๋ยวจะพึ่งนะ มีไปทางไหนก็เนี่ยอันทางนั้นอันนั้นท่านลงใช่ป่ะ
อ่ะ
อันนี้อันลงอันนี้ห้องห้องไหนวะ
ห้องเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้
ห้องนี้โอเคห้องนั้นเปิดแล้ว อ่าโอ้ย
เราดูไอ้ไม้ดัง
ไอ้เหี้ยสั่นอีกแล้วหน้าสั่น
ลุงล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 งก่อนลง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 
เออโอ้ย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  ใครใครใครรอด้วย
ลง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 ผมโดนอะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ย
อ้าวลงวูบลงวูบ
เหี้ยผีผีน่ากลัวชิบหายเลยกูน้ำตาไหลเลยอ่ะ
เสียงผี
โอ้โห
ลุงก็น้ำตาไหลแล้วผมคนเดียวเลยตอนนี้
โอ้โห
นี่เครื่องอะไรวะ
โอ้ยน่ากลัว ห้าสิบเหรียญไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยงานง่ายวะงานง่ายวะงานง่ายวะ โอ้โห
ไม่รู้แล้วตอนนี้ไม่รู้อะไรแล้ว
เฮ้ยโอ้ยขนลุกจริงๆนะเนี่ย คือ
Are you here?
อันนั้นคือยังเป็นแบบวิญญงวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เฮ้ยผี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  มันมัน
เฮ้ยมันเดินอยู่ตรงนู้นน่ะมันเดินอยู่ในบ้านน่ะ
มันมันห้อยคอลุงมันไม่
นี่ไงเอ้ยเป็นเป็นควันเหรอเอ้ยเนี่ยควันเดินไปแล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปดูได้ป่ะ
ลุงเห็นเป็นควันผมเห็นเป็นตัวเลยเมื่อกี้มันห้อยคอลงมาเลย
โอ้โห เอ้ยผีผีผีจะหลอกผีอีกรอบไง
ผีหลอกผีแล้วตอนนี้
หาย อ่าเราน่าจะตอบได้อันนึงแล้วนะผีอะไรวะผีผีจับคอผีอะไรวะ
ผีจับคอ
ผีคนถูกแขวนคอตายเอออารมณ์อารมณ์น่าจะก้าวร้าวแหละหรือกำลังตามล่าวะกลัวตามล่าแม่งแล้ว <laughs> มึงมึงตามล่าแน่นอนอย่างนี้
เออใช่ ใจเย็นลง แปลซะไม่เข้าใจเลยอะ
เอาเป็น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 เฉลี่ยก็ได้ว่าโอเค แล้วเมื่อกี้อุณหภูมิใช่ไหมติดลบยี่สิบถึงสิบองศาไกด์
จริงดิ
จริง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 ผมได้ลบสิบเก้าองศารอยเท้าไม่เห็นรอยไม่เห็นร่องรอยเลยงานวิญญาณก็ไม่ได้แล้วไกด์ต้องเอากุญจาเข้าไปถามมาแล้วไกด์ <laughs> ข้างบนเนี่ยมีควันมีควันมาแล้วอะข้างบนน่ะ
ผมไม่รู้แหละถือไม้กางเขนไว้ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเล่นว่ะ
มันชวบชวบชวบแล้วลุงมันชวบชวบแล้ว ออกไป
ผมมาดูตัวเองตายในสภาพที่แบบ
นอน
เซ็กซี่มากเลย
นอนแผ่อยู่บันไดเนี่ยนะ
เออเซ็กซี่มากเลย ไอ้ตกใจกูออกกัน
เอาวักเปิดไฟในบ้านแล้วมึงจะทำอะไรกูก็ทำเถอะ
ไกลผมเป็นวิญญาณผมอยากเข้า
ลุงอยู่ไหนอะ
มันมัน มันก็แงงเนี่ยอยู่ข้างหลังข้างไกด์เนี่ย
เฮ้ยออกไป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 อย่าอย่าอย่าเข้ามาใกล้กู
ไล่ใครครับไล่ผมเหรอ
อย่าเข้ามาใกล้กู
เฮ้ยไฟกระพริบกระพริบ ไฟกระพริบกระจายเลยไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อกี้คนดูไปเท่าไหร่นะน่าจะสิบกว่า
อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
นะพี่ไกเขาอยากตายนะเขาอยากตาย
กูไม่ ไม่ไม่ก็เขียนเอาไว้ get out โอ
เฮ้ย
้ยอย่าอย่าตามกูมาข้างนอกขอร้อง อะไรอ่ะเอ๊ะทำไมสว่างวาบอ่ะ
เฮ้ยอะไรทำไมมีแสง
ไม่รู้อ๋อ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโดนดูด
จับวิญญาณผีเหรอจับ
เอ้า
จับอนุภาพเหรอสองสองเลขสองขึ้น หรือว่ายังไงอ่ะมันใช้ได้สามครั้งหรือเปล่า
อ่ะ ทำไมจับได้อ่ะไม่รู้มันยังไม่ตายไกด์มันยังเออแว
ผมรู้แล้วเอ้ยเดี๋ยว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 
แว เอาแวเอาแวอยู่
ไป เครื่องฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยหน้าสั่น
ผมก็สั่น
หน้าสั่น หน้าสั่น
ชุบไปชุบไปชุบไปชุบเพลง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 ไปแล้ว
สั่นรอบสอง มันจะแดก มัน ผม ผมตายแล้วนะ
get out get out
เอ้ยกูตายแล้วกูตายแล้ว
get out อ่ะ ลงผีบอกใส่หน้าผมเลยแม่งไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้ว
เออผมกำลังช็อกอยู่
ลุงผมโดนผีพุ่งใส่
อ้าวไกด์ว่าไง
ขออีกทีป่ะ
อ่าผมอ่านแชทหมดแล้ว
ขอ ขอเข้าอีกที
ขออภัยคอแหกไปหน่อยเปิดเป็นผีเปิดน้ำได้โอเคเปิดน้ำได้เฮ้ยงานง่ายวะงานง่ายวะงานง่ายวะ
เปิดให้ทั่วบ้านก่อนเดี๋ยวผมค่อยไป
เป็นผีแล้วไม่กลัวแล้ว เฮ้ย
อุ้ย ลงด่าหมอผมเลย
กูเป็นผีอยู่นะเนี่ยกูเป็นผีอยู่นะกูเป็นผีอยู่นะ กูเป็นผีอยู่
เฮ้ยมันโดนเครื่องอะไรอ่ะไปวะเราไปกันดีกว่าไหม
โอ้
ไปเตรียมใจอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเตรียมใจก่อน
ผมจะลองให้เดี๋ยวขอไปซุ่มซ้อมอีกทีแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ่าเหมือนตอนพาร์ทโมเหมือนเราพาร์ทโมใหม่ๆ
อ่า อ่าพาร์ทโมก็จะไปซุ่มซ้อมเรื่อยๆนะฮะ เออ
โอเค
เล่นมาสองสามปีนะเพิ่งเลเวลแปดสิบ <laughs> กลับเลยกลับเลยกลับเลย
ผมขับเลยนะผมขับเลยนะ
เออ คุณจากไปนะเหรียญไม่ได้ได้ เอ็กซ์ พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง
ได้ตังค์เข้ากระเป๋ายี่สิบ
แต่กระเป๋าตังค์แค่ยี่สิบโอ้ยปลดล็อก achievement ด้วยหนึ่งอย่าง งานง่ายวะ